ทางด้าน1ล้านเล็กครับวันนี้เนี่ยโชว์สวยๆจัดเต็มแน่ครับเพราะว่าบรรยากาศที่เวทีมวยราชดำเนินตอนนี้ครับก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วก็แฟนมวยชาวต่างชาติครับเนี่ยเรียกเสียงเฮได้เลยครับพี่แชมป์
ทีแรกเหมือนว่าจะไม่โดนครับ
ทำไมเขายิงกันไม่แม่นเลยอะ
เอาครับทีที่สองครับ ทีที่สอง ไปครับ ยังไงครับเช็คอีกที
นู่นฮะท่านนุ้นหยิบไปแล้วฮะ ฝรั่งท่านนุ้นหยิบไปแล้วครับ
<laughs>
โอ้ยิงเลยครับโอ้โห ยิ้มครับ
ยิงก็ยังไม่โดนนะ
โอ้คุณต้องเปลี่ยนปืนแล้วคุณต้องเปลี่ยนที่ซื้อแล้ว โอ้นี่ยังไงฮะ
เครื่องระเบิดครับเป็นยังไงครับ
นึกว่าจับกบ
เอาครับนี่จะยิงไม่ใช่ยิงปิ่นเพชรอย่างเดียวนะจะยิงพี่บัวด้วยครับ
โอ้โหเอา
เอาครับฮิวครับฮิวครับแบกกลับครับ
นี่เขาเรียกว่าแบกชัยชนะกลับค่ายครับเอาแล้วครับ โอ้โหเดี๋ยวมาดูว่าจะสามารถจะแบกโอ้โหพี่
<laughs>